ค่ะ เชลฟ์นี่สวยงามเลยนะคะทุกคน
หรืออยากเอาอันนี้เอาไปยังวะแมงดาอันนี้เอาไปยัง
จ้ะ มากินกาแฟกันนะคะทุกคน ชิมฟรีค่ะ เนี่ยพี่เขาให้ชิมเลย จ้ะ กาแฟร้านนี้อร่อยนะคะ นี่ค่ะ อาราบิก้าดริปนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันพุธนะคะ มาอยู่ที่ตลาดพี่ญาคนรุมกันค่ะ เดี๋ยวพามาดูโกดังก่อนนะคะ บรรยากาศวันพุธของร้านพี่ญาคนรุมนะคะทุกคน เดี๋ยวเราพาไปดูโกดังข้างในกันค่ะ ว่าวันนี้จะมีคนเยอะหรือเปล่านะคะ ตรงที่นั่งตรงนี้นะคะ ตอนนี้สามารถนั่งทานอาหารได้แล้วค่ะ ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปเดินดูข้างในนะคะ ว่าวันนี้วันพุธนะคะ จะมีคนเยอะหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ ร้านกาแฟวันนี้เปิดนะคะทุกคน นะคะ ร้านน้ำพี่ยาโล่งเลยนะคะ วันนี้ จ้ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน บรรยากาศข้างในนะคะ วันนี้คนโล่งๆเลยค่ะทุกคน แต่ละแถว ไม่เยอะเลยค่ะ วันนี้เปิดไม่กี่ช่องทางนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่า สี่ ประมาณสี่ ช่องทางด่วนก็ยังเปิดอยู่นะคะ ช่วงนี้เด็กๆมาเดินกันเยอะค่ะ เพราะว่าอยู่ในช่วงปิดเทอมเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน เนี่ยค่ะ อันนี้น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาต่างๆนะคะทุกคน ค่ะ วันนี้มีขนมนะคะ พับเค้กค่ะ พับเค้ก ยี่สิบห้า บาทนะคะทุกคน ก็จะใส่เป็นกล่องๆแบบนี้ให้นะคะ นี่ค่ะ พับเค้ก ยี่สิบห้า บาท นี่จ้ะ อยู่ในเชลฟ์นี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ ไป เดี๋ยวไปข้างในต่อนะคะทุกคน นี่วันนี้พายมาอยู่มุมนี้นะคะ พายตรงเนี้ย อร่อยมากเลยนะคะทุกคน เอาไปขายขายดีมาก วันนี้มีสตรอเบอรี่นะคะ ฟรุตสลัด สับปะรด นี่ นะ องุ่นไม่มีเลยทุกคน องุ่นหมด อืม ตรงนี้ก็จะเป็นพวกทอฟฟี่เนาะ ถุงละยี่สิบห้าบาทค่ะ มะขาม มะขามก็ยี่สิบห้าบาทนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อนะคะทุกคน เดินสบายมากเลย โล่งๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นพวกขนมนะคะ อันนี้ปลาค่ะ ปลา ปลาทอด ปลาซิวทอดกรอบ น้ำปลาร้า น้ำพริกหนุ่มนะคะ น้ำพริกกะปิ มีตรงนี้หมดเลย ไข่เค็มค่ะ ปลาหมึกแห้ง น้ำตาลนะคะ น้ำตาล นี่นะคะ ปลาหมึก ไข่เค็ม ยี่สิบบาทเองค่ะทุกคน น้ำตาลมะพร้าว สามสิบ กะปินะคะ นี่พวกหมูเค็มนะคะ หมูเค็ม น้ำมันหมูก็ยังมีอยู่นะคะ อืม ครึ่งโล หนึ่งโล มีหมดเลย นี่ค่ะ ลำไยนะคะ ลำไยอบแห้ง กิโลละสามร้อยห้าสิบค่ะ กิโลละสามร้อยห้าสิบนะคะทุกคน ถ้าเพจไหนที่แจ้งว่าซื้อสองแถมหนึ่งอะค่ะ อย่าไปเชื่อนะคะ ดูดีๆนะคะ แคบหมูก็มีค่ะ ทูยี่สิบบาท นี่กุนเชียง กุนเชียงไก่หกสิบ กุนเชียงหมูหกสิบ กุนเชียงนี่อร่อยนะคะทุกคน ขายดีมาก ตรงนี้ก็คือเป็นมุมน้ำพริกนะคะ มุมน้ำพริก มุมน้ำพริกวันนี้ลูกค้าที่นี่เยอะมากเลยนะคะ มาดูน้ำพริกกันค่ะ น้ำพริกตอนนี้ก็จะอยู่บนเชลฟ์ก็มีนะคะทุกคน ตะกร้าก็มี แล้วก็ในบนเชลฟ์ก็มีค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นบนเชลฟ์เขาก็จะมีป้ายติดไว้ให้อย่างนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถมาเลือกตรงนี้ได้เลยค่ะ หรืออาจจะวาง
ห้าบาทไม่ได้ทำแล้วนะคะลูกค้าห้าบาทสิบห้าบาทเริ่มทำแล้วนะคะ ก็รู้หน้ามันมีสามตะกร้าของ พี่พี่พี่ไม่ใส่หมวกอะปลาสลิดมาแล้วนะคะ อันนี้หาอะไรคะ หาอะไรไม่เจอถามได้นะคะ เพราะว่าของในเชลฟ์เอาไว้นั่นนะคะ เสริม
นี่จ้ะ
น้ำพริกปลาร้าแห้งๆมีไหมปลาร้าแห้งๆปลาร้ากรอบค่ะด้านนู้นนะคะนรกปลาร้าด้านหลังนะคะ
ตะกร้านะคะ
อันนี้หาอะไรคะ
บรรยากาศที่นี่นะคะ คึกคืนทุกวันเลยค่ะ วันธรรมดาก็ยังเยอะนะคะ นี่วันเสาร์อาทิตย์นี่จะเยอะมากกว่านี้ค่ะ
ปลาย่าง
ถ้าพวกเชลฟ์ด้านข้างก็จะเป็นพวกขนมนะคะ
มีแต่อะไรนรกปลาร้า
ขนมใหม่ๆมาเพียบเลยค่ะร้านพี่ยา ก็สามารถมาเลือกที่นี่ได้เลยนะคะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาทนะคะ ส่วนใหญ่จะสี่ยี่สิบบาทนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นหมี่โคราชนะคะทุกคน เชลฟ์ด้านหน้าเลยนี่จ้ะ นี่ทอฟฟี่สำหรับเด็ก สามสิบห้า บาท นี่ค่ะ ในตะกร้าก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะทุกคน
เอาไปจะสิบกระปุกแล้วเนี่ย
นี่จ้ะ น้ำพริกก็หมดหลายตัวนะคะ คือยังไม่ออกมาตั้งที่เชลฟ์หรือในตะกร้านะคะ ของ นี่ค่ะ เชลฟ์นี่สวยงามเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ค่ะ บนเชลฟ์ก็มีนะคะทุกคน ในตะกร้าก็มีเลือกแบบจุใจมากเลยค่ะ มาเลือกกันได้เลยนะคะทุกคน นี่นี้เต็มตะกร้ารถเข็นเลย เต็มรถเข็นเลย เยอะเลยค่ะ ส่วนเชลฟ์ตรงนี้ก็จะเป็นพวกขนมเนาะทุกคน โมจินะคะ กล่องละสามสิบบาทค่ะทุกคน
สามสิบบาทนะ
ไส้ถั่วใช่ สามสิบบาท ม
เมื่อกี้ไม่เห็นี
ไข่เค็ม ไส้ถั่ว นี
นม่จีมะพร้าว
โมจิ อันนี้ มะพร้าวใบเตย
โอ้
นมสด
เบามากเลย
เบาเบา ไส้เผือกนะคะ แล้วก็ไส้ช็อกโกแลตก็มีค่ะ สินค้าใหม่เนาะ สินค้าใหม่เพิ่งมา
ปกติเขาขายกันที่ไหนนะ จังหวัดอะไรนะ
นครสวรรค์
เออไม่ต้องไปถึงนครสวรรค์
อ่า ไม่ต้องไปถึงนครสวรรค์นะคะ มาที่ร้านพี่ญาได้เลย สามสิบบาทเองค่ะทุกคน นี่ นี่เป็นหมี่สำเร็จรูปนะคะ มีหลายรสชาติเลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวต้มยำอร่อยมากครับ
ใช่ ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวต้มยำพี่ก็บอกอร่อยมากเลยนะคะ ยี่สิบบาทเองค่ะทุกคน ก๋วยจั๊บยวนก็มีเย็นตาโฟ นี่จ้ะ ซื้อไปทานซื้อไปขายต่อได้นะ
ยี่สิบบาททุกรายการค่ะอร่อยทุกอย่างเลยนะคะ
ยี่สิบบาทเลย มุมนี้ก็จะเป็นส่วนของสาหร่ายนะคะ สาหร่ายม้วนสิบห้าบาท ตรงนี้ก็สิบบาทก็มีนะ เป็นซองเล็กๆค่ะ มีหลายรสชาติเลย สไปซี่ก็มีนะคะ อ่า ตรงนี้เป็นปลาหมึกค่ะ เป็นพวกปลาหมึกกระตอยนะคะ มีทอดให้ชิมด้วยค่ะ นี่
แวะชิมดูก่อนได้เลยจ้า ปลาหมึกชิมฟรีด้านนี้
ร้านกาแฟนะคะ ดอยแม่สลองก็มาจ้า นี่ค่ะ เย็นชาเย็น กาแฟ นี่ค่ะ กาแฟร้านอร่อย นี่ค่ะ หอมหอม อร่อยมากกาแฟ กาแฟร้านนี้ทุกคน มากินกาแฟกันนะคะทุกคน ชิมฟรีค่ะ เนี่ยพี่เขาให้ชิมเลย นี่จ้ะ กาแฟร้านนี้อร่อยนะคะ นี่ค่ะ อาราบิก้าดิฟนะคะ คือ เอ่อ ส่วนของน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งขวดละเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ ขวดสวยมากๆเลยจ้า อืม แหนมนะคะ แหนมตุ้มก็มี นี่จ้ะ เป็นขนมประเภทกระปุกถั่วนะคะ ถั่วกระปุก กระปุกละสี่สิบห้า สี่สิบบาทค่ะ อินทผลัมนะจ๊ะ สามสิบห้าบาทค่ะ นี่ค่ะ ของก็จะอยู่ในเชลฟ์ตรงนี้หมดเลยนะคะ เลือก เลือกสะดวกมากๆเลยค่ะ ขนมหมูแผ่นนะคะ สตรอเบอรี่อบแห้ง หนึ่งร้อยบาทนะคะ ชั้นบนนี้จะหนึ่งร้อยบาทหมดเลย นี่จ้ะ ถ้าเป็นพวกหมึกกระตอยนะคะ สี่สิบบาทนะคะ เม็ดมะม่วงที่น่าจะยังไม่ได้อบนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ อันนี้ประเภทพวกขนมอบแห้งเนาะ แครกเกอร์ก็มีค่ะ ยี่สิบห้า สี่สิบจ้ะ
ร้อยหนึ่งจ้าลูกค้าขีดหนึ่งถุงละขีดจ้ะ
ผลไม้อบแห้ง นมสตรอเบอรี่
เค้กไข่ไต้หวันยี่สิบบาทเลยนะจ้าลูกค้าจ้ายี่สิบบาทเลยจ้า
นี่มีสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ เค้กไข่ไต้หวัน
ตามคำเรียกร้องนะจ้าด้านหลังเลยด้านหลังเลย
เนี่ยค่ะ มีเป็นของ โอท็อป ด้วยนะคะ ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วด้วยจ้ะ นี่จ้า
ยังไม่มาจะรอเขาทำ
ค่ะ มีประเภทลูกอมนะคะ เยอะเลยค่ะตรงนี้ ผ่านการตรวจสอบการได้รับอนุญาตหมดแล้วนะคะ ขนมร้านพี่ญา เนี่ยค่ะ ขึ้นบนเชลฟ์แล้ว นี่จ้ะ เยลลี่นะคะ ตรวจสอบการอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็จะมีป้ายติดไว้ทุกเชลฟ์เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดินสบายมากเลยวันนี้ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราออกมาตรงทางออกแล้วนะคะ ขนมบางอย่างยังไม่มีนะคะ กี่บาทคะ
ลูกค้าจ๋าข้าวแตนยี่สิบบาทเลยจ้ายี่สิบบาทเลยนะจ้าข้าวแตน่
ยี่สิบบาท นี
มาใหม่ๆโชว์แล้ว
ตอนนี้เหลือแค่นี้นะคะทุกคนเป็นพับเค้ก
จ้า หมดแล้วหมดเลยนะ หมูแผ่นไหมคะหมูแผ่นแพ็กเกจใหม่นะคะยี่สิบห้าบาท
อยู่ได้ประมาณเจ็ดถึงสิบสี่วันนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะทุกคน นี่ค่ะ น่าทานมากเลย แพ็กเกจอย่างดีด้วยนะคะ อืม ตอนนี้คนเริ่มมากันแล้วนะคะทุกคน ลูกค้าเริ่ม เริ่มมาจ่ายตังค์กันค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ อันนี้คือมุมคิดเงินนะคะ ตอนนี้ร้านพี่ยานะคะ เปลี่ยนเวลาเปิดปิดแล้วนะคะ เก้าโมงถึงทุ่มหนึ่งค่ะ ลูกค้าสามารถมาซื้อเลือกสรรหาของกินได้เลยนะคะ ที่มาวันธรรมดาคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ เดินสบายๆเนาะนะคะ โล่งๆ คิดเงินก็รอไม่นานนะคะ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นมุมของน้ำพริกเปียกค่ะ น้ำพริกตัก น้ำพริกตัก นะคะ ใครจะซื้อกลับบ้านนะ เป็นกิโลตรงนี้สามารถมาซื้อตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะออกเดินออกแล้วนะคะ พาชมแค่นี้นะคะ ข้างในโกดัง เดี๋ยวจะพาเดินไปดูตลาดต่อนะคะอ้อเหลืออีกมุมนึง เดี๋ยวพามาดูข้างหน้านิดนึงนะคะ ก็เม็ดมะม่วง วันนี้แค่หมูไม่มี เนี่ยค่ะ เม็ดมะม่วงนะคะ กระจกถามก็ยังอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ ข้าวหลามนะคะ แล้วก็ขนมชั้นค่ะ สิบห้าบาท วันนี้แคบหมูไม่มีนะจ๊ะ ข้างบน
ชั้นเหรอขนมชั้นอร่อยค่ะ
โล่งมากเลยทุกคน สบายสบาย เนี่ยค่ะ ที่จอดรถข้างบนนี้ก็ยังว่างอยู่นะคะ